โอเคครับ เริ่มครับ
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาอยู่ในรถ BYD ATTO สาม นะครับ ที่หลายๆท่านอาจจะได้เคยได้ลองขับกันบ้างแล้วล่ะ หรือหลายท่านก็ได้เป็นเจ้าของกันแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้การใช้งานของรถไฟฟ้าไม่ได้ยุ่งยากอีกต่อไปนะครับ เราแค่ เหยียบเบรก push start เหมือนกับรถน้ำมันทั่วๆไปได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้มีฟังก์ชันออกมาค่อนข้างเยอะมากนะครับ ถ้าแบบว่าใครที่กำลังสนใจอยู่สามารถมาดูได้นะ ในส่วนของบวงปุ่มด้านซ้ายตรงข้างคันเกียร์ของเราจะควบคุมในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ ทั้งเซ็นเซอร์ Parking Blind Spot หรือว่า Auto Brake Hold Auto Brake Hold มีมาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของด้านขวาตรงนี้จะควบคุมในเรื่องของตัวระบบแอร์รวมถึงทั้งมีการปรับในเรื่องของตัว Regen Brake นะครับ แล้วก็โหมดการขับได้ถึง สาม โหมด ทั้งตัว Eco Normal แล้วก็ตัว Sport นะอ่าแล้วแต่การขับของลูกค้าได้เลย ทั้งนี้ การที่รถเป็นรถไฟฟ้าอาจจะไม่มีเบรกมือที่ทุกท่านเคยชินเนาะ ตัวนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ การที่เราดึงขึ้นก็เปรียบเสมือนการดึงเบรกมือ แล้วก็การการที่เรากดลงก็คือการปลดเบรกมือเท่านั้นเองนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวด้านพวงมาลัยบ้างนะครับ การ ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยมัลติฟังก์ชันของเขาทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้จะควบคุมในเรื่องของมัลติมีเดียทั้งหมด รวมถึงการโทรศัพท์หรือการรับวางของเราด้วยนะครับ เปิดปิดไมค์ได้นะครับ ในส่วนของในส่วนของด้านซ้ายอันนี้สำคัญเลยสำหรับการขับทางไกลนะครับ อ่ามีระบบ Cruise Control นะครับ เป็น Adaptive Cruise Control มาเลยนะครับ ได้ถึงจุดหยุดนิ่งพร้อมทั้งตั้งระยะในการห่างจากคันหน้าได้ถึง สี่ ระดับในทันทีนะครับ ส่วนปุ่มด้านบน สอง ตัวนี้จะเป็นเรื่องของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งถ้าเรากดไปนะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอเราสามารถเลื่อนมาดูได้นะครับ ว่าจะดูในส่วนไหนของตัวรถทั้งหมดเลยนะครับ เราสามารถปรับดูได้ ซึ่งตรงนี้สะดวกสะดวกมากๆนะครับ ในบางทีเราเข้าที่แคบแล้วเรามองไม่เห็นจากอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของตัวปุ่ม rotate หน้าจอนะครับ ตัวนี้เรากดหนึ่งครั้ง โอเค หน้าจอก็จะ rotate ออกมานะครับ จากแนวนอนเป็นแนวตั้ง อันนี้จะช่วยให้เราแบบว่า เพิ่มมุมมองภาพให้ได้มากขึ้นในการใช้ทั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วย หรือการจะชี้เราจะใช้แค่ map ธรรมดาก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย ดูว่าการขับของรถคันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอบโจทย์สมรรถนะของเราไหม ซึ่งเส้นทางที่เราจะไปวันนี้เนี่ยอาจจะมีลูกคลื่นบ้าง เป็นลุ่มๆดอนๆบ้าง มีขึ้นสะพานบ้างนะครับ อาจจะ test ให้ระยะให้ลูกค้าลองดูเนาะ โอเค เพื่อนๆถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาต อ่า เราเริ่มต้นกันเลยแล้วกันนะครับ โอเค เพื่อนๆอาจจะ ได้ยินได้ยินเสียงไม่ชัดครับ แต่ในตัวรถเนี่ยต้องบอกได้เลยว่า ความเงียบเนี่ยให้มาเต็มที่เลย ถ้าใครแบบว่าต้องการ อยากขับรถที่ค่อนข้างเงียบหน่อยนะครับ ไม่มีเสียงเครื่องเสียงอะไรมารบกวนเนาะ โอเค เราจะพร้อมออกไปแล้วนะครับ อันนี้คือออกสู่ถนนจริงนะทุกคน ทุกครั้งที่เราปรับเลี้ยวนะฮะ ก็จะมีมุมมองภาพในส่วนของตัวการเลี้ยวเพิ่มเติมมาให้เรานะครับ ระหว่างการเลี้ยวทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวซ้ายหรือการเลี้ยวขวานะครับ การออกตัวจะง่ายมากครับ ถ้าเพื่อนๆเคยขับรถที่เป็นรถน้ำมันอ่าขับรถที่เป็นรถน้ำมันอยู่แล้ว ทุกครั้งที่เราขึ้นเกียร์ในแต่ละเกียร์เราจะมีรู้สึกมีแรงกึกๆอยู่บ้างนะครับ เพราะมันเปลี่ยนเกียร์เนาะ แต่ตัวนี้ไม่มีเลย ทุกครั้งที่เราเหยียบออกสตาร์ทออกไปก็คือ smooth มากๆนะครับ อ่า ทีนี้ในถนนที่เราขับอยู่ตอนนี้อ่าเราอาจจะขึ้นตรงไปในส่วนของตัวด้านหน้านะ โหมดการขับตอนนี้จะเป็นโหมด Eco นะครับ ซึ่งเป็นโหมดการประหยัดในเรื่องของตัวไฟฟ้าได้เต็มที่เลย แล้วก็ตัว Standard ในเรื่องของเบรก Regen ตัวนี้จะเป็นแบบปกตินะครับ ซึ่งถ้าเราสามารถจะปรับเป็นตัว Regen High ก็ได้ในการขับในระยะทางไกลๆอาจจะหน่วงในการแบบว่าถอยเท้าออกจากในส่วนของตัวเป็นคันเร่งนะครับอ่าตัวนี้จะช่วยในการชะลอตัวรถได้นะครับ ถ้าลูกค้าปรับเป็น High เนาะเปรียบเสมือนเราไม่ต้องเหยียบเบรกในการขับทางไกลเลย โอเค เส้นทางที่เราจะไปนะตอนนี้นะครับ จะเป็นทางยกระดับแล้วก็ไปสู่การขึ้นสะพานที่สูงๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นแลนด์มาร์คส่วนหนึ่งเนาะโอเค การเร่งแซงไม่มีปัญหานะครับ จากศูนย์ถึงร้อยตัวนี้จะได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสาม วินาที ซึ่งถ้าเราเหยียบเพิ่มแม้กระทั่งในโหมด Eco ก็จะกระชากตัวแล้วก็ออกไปได้เลยนะครับ ถามว่าตรงนี้มีข้อดียังไง ตรงนี้มีข้อดีในการเอาไว้เร่งแซงนะครับ ใครที่หรืออ่าใครที่แบบว่าไม่ถนัดการนับรอบหรือว่าแม่บ้านที่เรายังแบบว่าขึ้นเร่งแซงรถทางยาวๆไม่เป็นเช่นรถขนตู้คอนเทนเนอร์ รถคันนี้ขับง่ายและเหมาะมากครับสำหรับในเรื่องเหตุการณ์แบบนั้นได้เลย เร่งแซงกระชับฉับไวนะครับ ทันใจเรามากๆ โอเค เดี๋ยวด้านหน้าเราจะเลี้ยวนะครับ ไปทางเส้นสะพานศรีสุราษฎร์ของที่เป็นแลนด์มาร์คของสุราษฎร์ธานีนะครับ โอเค ก่อนถึงเส้นทางตรงนี้ต้องบอกว่าถนนอาจจะมีความเป็นคลื่นอยู่บ้างนะครับ ในกล้องในกล้องอาจจะมีความนิ่งระดับหนึ่งแต่คือลูกค้าอาจจะเอ้ยเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเราเนี่ยถ้าแบบว่ามานั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยจะเห็นว่ามันมีสั่นอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าแรงสั่นสะเทือนที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยอาจจะไม่เท่ากับหลายๆคันเพราะว่าช่วงล่างเนี่ยของเขาเนี่ยใช้ระบบของ multi-link เลย ฉะนั้นช่วงล่างข้างหลังเนี่ยคนนั่งอาจจะไม่เมานะครับ คนนั่งจะไม่ค่อยเมาเลย โอเค นี่เราลองลงหลุมลองดูนะครับ แล้วก็ถ้าเราเร่งขึ้นสะพานดูซิว่าเขาจะกระดอนมากไหมนะครับ ในอยู่ตอนนี้อยู่ในโหมด Eco นะฮะ อัตราเร่งตอนนี้ไปที่หนึ่งร้อยกว่าๆนะครับ อ่า โอเค อาจจะมีกระดอนบ้างแต่ เรื่อง การเกาะถนนมีให้มาเต็มๆนะครับ และสำหรับสุดท้ายเลยสำหรับใครที่ชอบขับทางไกลนะครับสำหรับการขับทางไกลเนี่ย cruise control ค่อนข้างจำเป็นนะฮะ เราอาจจะเปิดตัว lane keeping ควบคู่กับเขาไปด้วยนะครับ เพื่อว่าให้รักษาเลนของเขาเอาไว้ นะครับ โอเค เราปรับมาที่ตัว lane assist และปรับมาที่ prevention นะครับ เพื่อให้รักษาไว้และการแจ้งเตือนทำไว้ สอง อย่างเลยก็คือ เรื่องของเสียงสัญญาณด้วยแล้วเรื่องของการสั่นด้วยนะครับ อ่า ให้เปิดตรงนี้ไว้เพื่อมันจะเปิด lane keeping ไว้ เสร็จปั๊บเราเปิดในส่วนของตัวที่เป็น cruise control ก่อน แล้วก็ตัวเพิ่มบวกลบความเร็ว เพื่อนๆจะเห็นว่าหน้าจอจะมีเริ่มตัวที่เป็น cruise control ทำงาน แล้วก็ล็อกความเร็วเริ่มต้นสตาร์ทที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ระบบยังไม่ทำงานต่อต่อเมื่อเรายังไม่กดลูกกลิ้งตรงนี้ครับ ทุกครั้งที่เรากดลูกกลิ้งตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มความเร็วที่ ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือลดความเร็วที่ ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทีนี้ผมขออนุญาตตั้งไปที่ความเร็วที่ แปดสิบ นะครับ ลูกค้าจะเห็น เออเพื่อนๆจะเห็นว่ามีความหน่วงอยู่บ้างนะ โอเค หลังจากนี้ผมขออนุญาต ขับเป็น นั่งไขว่ห้างไปเลย อ่า เราจะขับทางไกลแบบนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ เราไม่ต้องคอยเหยียบเบรกนะฮะ เพราะว่า ตัวนี้เขาจะแบบว่าช่วยเราเบรกให้ให้เราได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดู เราจะอาจจะผมอาจจะเร่งไปให้จี้กับคันหน้าลองดูสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วลองถอยลองดูว่าถ้าผมไม่เหยียบเบรกแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ตอนนี้การตั้งระยะห่างจากคันหน้าอยู่ที่ ระดับที่สามเนาะ ตอนนี้ผมไม่ได้จับพวงมาลัยลดเบรกแล้วนะครับ ทั้งๆที่ผมตั้งไว้ที่ แปดสิบ แต่ตอนนี้ความเร็วลดลงมาอยู่ที่ประมาณ หกสิบ กว่าๆไม่เกิน เจ็ดสิบ นะครับ เสียงเตือนที่เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้เป็นเสียงของการที่เราไม่จับพวงมาลัยเท่านั้นเอง นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะหลุดจากคันนี้เราสามารถ เลื่อนออกไปได้เลยครับ ความเร็วก็จะถูกเพิ่มขึ้นตามไปในส่วนของตัวที่เราตั้งได้เลย ทั้งนี้ทั้งนั้นผมยังไม่ได้ใช้ขาในการไปเหยียบเบรกหรือว่าเหยียบคันเร่งเพิ่มเติมนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเข้าข้างนี้ ข้างหน้าจะเป็นทางโค้งนะ โอเค ในส่วนที่เป็นทางโค้งตรงนี้ รถตัวนี้มีการเข้าโค้งมาให้โดยในส่วนของตัวพื้นฐานบ้างบางส่วนนะครับ แต่ว่าการควบคุมของเรายังต้องเป็นแบบของเราเป็นหลักเนาะ เสียงเตือนที่เกิดขึ้นเหมือนเดิมครับ เราไม่ได้จับพวงมาลัย แต่ว่ารถช่วยเข้าโค้งให้ ถามว่าในส่วนนี้ ดียังไง อ่า ถามว่าในส่วนนี้ดียังไง ดีในส่วนของการที่บางครั้งที่เราแบบว่าขับออกนอกเลน หรือว่าเรามีอาการง่วงนอนหรือหลับใน รถมีการดึงกลับมาให้ เช่น ถ้าผมแบบว่าเอียงให้เขาเอียงออกด้านซ้ายเลย เขาก็จะกลับมาด้านขวาให้ เห็นไหมครับ เขาพยายามรักษาอยู่ในเลน แต่ทั้งหมดต้องอยู่ที่เส้นถนน ต้องชัดด้วยนะครับ ถ้าเส้นถนนไม่ชัดเนี่ยอาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่เนาะ ตรงนี้อาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองไปกลับรถในส่วนของตัวใต้สะพานลองดูนะครับ โอเค ขออนุญาตปิด Cruise Control ทั้งคู่นะครับ การล็อกความเร็วตอนนี้เราจะเป็น ผู้ควบคุมเองนะครับ อ่า รถคันนี้อัตราความเร็วที่ล็อกได้อยู่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่ามีเพื่อนๆหลายท่านไปขับแจ้งมาว่าได้มากกว่านี้เนาะ ประมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างเร็วมากๆ
For your safety, please switch to low beam.
แต่ว่า ให้ถือว่าเอาไว้ใช้ในการเร่งแซงแล้วกันนะครับ โอเค อยากให้ลูกค้าทุกท่าน เอ้ย อยากให้เพื่อนๆทุกท่านขับขี่ด้วยความปลอดภัยเนาะ โอเค ซึ่งกล้องที่เขาติดมานะครับ ก็เพื่อนๆหลายคนไม่จำเป็นต้องไปติดกล้องหน้าแล้วนะครับ เพราะว่า กล้องในการบันทึกของเขาติดมาให้ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าทั้งเราอาจจะจำเป็นต้องใส่ตัว เอส ดี card ที่เป็น Memory card เล็กๆ เหมือนที่เราใส่ในมือถือไว้ได้เลย กล้องจะทำงานทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถทันที นะครับ เปรียบเสมือนเราทำงานเป็นกล้องวงจรปิดให้เราทุกครั้งนะครับ ซึ่งการอัดภาพจะมีการซ้อนทับไปเรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับปริมาณความจุของ Memory ที่เพื่อนๆได้ใส่กันนะครับ ซึ่งสามารถใส่ได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะ ทั้งๆที่ในส่วนของ ตัวสเปคเนี่ยแจ้งมาว่าใส่ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แต่เพื่อนๆเคยใส่มาได้ สองร้อยห้าสิบหก ก็ยังทำงานนะครับ อันนี้อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆเลย นะครับ โอเค การขับก็เรื่องของการเกาะถนนเพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ เพราะว่าในส่วนของน้ำหนักเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณตันเจ็ด ถ้าเทียบกับ รถน้ำมันทั่วไป อ่า ถ้าเทียบกับรถน้ำมันทั่วไป รถน้ำมันทั่วไปเนี่ย ความหนักของเขาจะอยู่ที่ส่วนของด้านหน้าตัวรถ ก็คือในส่วนของห้องเครื่องนั่นเองนะครับ ฉะนั้น balance ในการเข้าโค้งในการเลี้ยวเนี่ยอาจจะทำได้ดีในระดับหนึ่ง แต่ยังไม่เท่ารถไฟฟ้านะ เพราะว่ารถไฟฟ้าเองน้ำหนักของเขาโดยส่วนใหญ่อยู่ที่แบตเตอรี่ ซึ่งแบตเตอรี่จะอยู่ใต้ห้องโดยสารที่เรานั่งอย่างนี้เลยครับ ฉะนั้นน้ำหนักการกดลงในส่วนของทุกๆล้อเนี่ย ให้การเกาะถนนได้ดีกว่า เพราะถือว่าในเชิงของกลศาสตร์จุดศูนย์ถ่วงต่ำนั่นเอง นะครับ การนั่งการขับ ถ้าในลักษณะของ รับผู้โดยสารมาด้วยจะยิ่งทำให้แบบว่าเกาะได้มากขึ้นยิ่งกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเกาะดีกว่ารถน้ำมันอยู่แล้วนะครับ เกาะดีกว่ารถน้ำมันอยู่แล้ว การขับในทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทุกวันนี้เพื่อนๆหลายท่านใช้เพื่อหลักๆเลยคือประหยัดค่าใช้จ่ายจากการใช้งานของตัวรถน้ำมันซะเป็นส่วนใหญ่เลย ต้องบอกงี้ครับ เพราะว่ารถน้ำมันโดยส่วนใหญ่ก็อาจจะกินค่าน้ำมันกับเรานะครับ ต่อกิโลเมตรหนึ่งประมาณ สอง บาท ณ วันที่ผมพูดช่วงปีใหม่ช่วงนี้นะฮะ แต่ในขณะที่ของตัวรถไฟฟ้านั่นเอง ถ้าเรา ติดหม้อพิเศษเป็นหม้อ ที โอ ยู นะครับ อ่า ลูกค้าชาร์จแค่ช่วง สิบโมงถึงหกโมงเช้าก็ได้เป็นช่วงโปรพิเศษนะครับ ช่วงนั้นตกเฉลี่ยถ้าเอามาวิ่งจริงๆก็คือ กิโลเมตรหนึ่งไม่เกิน ห้าสิบ สตางค์เท่านั้นเองนะครับ รถคันนี้จะวิ่งได้ชาร์จเต็มอยู่ที่ ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรอ่าที่สามารถวิ่งได้นะ แต่ถ้าเราเหยียบเพิ่มขึ้นก็อาจจะกินไฟเพิ่มขึ้นมาหน่อย อาจจะได้สั้นลงสักหน่อยหนึ่งนะครับ วิธีการคำนวณก็อาจจะไม่ได้ต่างกับน้ำมันมาก เพราะถ้าเหยียบเพิ่มก็ต้องกินเยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่าขับมันสะใจแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าวันนี้เราชอบความเร็วสามารถมาเปลี่ยนในเป็นโหมดในเรื่องของจาก Eco ให้เป็นในโหมดของตัวสปอร์ตก็ได้นะครับ สปอร์ตถามว่าดียังไง การตาการเร่งแซงทุกครั้งที่เราเหยียบมันจะติดเท้าไวขึ้น เราสั่งงานเขาเขาจะตามใจเราเร็วขึ้น นะครับ อันนี้ถือว่าเอาใจสายซิ่งเลยนะครับ และรถก็เกาะถนนดีด้วย ฉะนั้นเรื่องของการขับเนี่ยมีเพื่อนๆหลายท่าน ขับร้อยสี่ร้อยห้ามาแล้วนะ ตลอดทาง ยาวๆเลย ถามว่าเกาะถนนไหมลูกค้าเออลูกค้าหรือว่า เอ่อเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ค่อนข้างประทับใจเลยนะครับ ค่อนข้างประทับใจในระดับราคาที่ไม่เกินล้านสองแสนบาทเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเป็นระดับราคารถตลาดจริงๆนะฮะ อ่า ถือว่าดีกว่าคู่แข่งใน segment เดียวกันค่อนข้างเยอะเลยครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะเนาะ โอเค ทีนี้เราจะตรงกลับไปยังในส่วนของตัวโชว์รูมนะครับ ในส่วนของโชว์รูมเนาะ โอเค จริงๆการขับรถไฟฟ้าณตอนนี้นะครับ ถือว่าไม่ได้เป็นทางเลือกแล้วนะสำหรับเพื่อนๆหลายท่าน ที่ตอนที่มาซื้ออาจจะบอกว่าเป็นรถเสริมในภายในบ้านนะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนเอาออกไปใช้กลายเป็นรถหลักแล้วฮะทุกวันนี้ทุกคนในบ้านอยากจะใช้อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องประหยัดก็หนึ่ง เรื่องความแรงก็หนึ่งนะครับ ถ้าใครยังไม่ลองนะครับ แนะนำให้มาลองก่อนนะครับ ยังไม่จำเป็นต้องรีบซื้อรีบจองก็ได้ อยากจะให้ทุกคนมาลองนะฮะ ถ้าไม่มั่นใจเทคโนโลยีเรื่องของการ ป้องกัน อ่า ในเรื่องของความปลอดภัยที่มีมาให้ในตัวรถนี่ถือว่า BYD เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ทุกวันนี้เรื่องแบตเตอรี่นะครับ ในรถยนต์ยังไม่มีใครสามารถสู้ได้นะ โอเค ด้านหน้าจะเป็นของไฟแดงนะครับ ทุกครั้งที่เราติดไฟแดงเราเปิด auto brake hold ไว้นะครับ ในรถหลายคันเชื่อว่าน่าจะมีของ BYD เองก็ใส่มานะครับ เมื่อเรา
Say that again.
อ่าเขาอาจจะนึกว่าผมไปเรียกเขานะ ทุกครั้งที่เราเรียกว่า BYD แต่ถ้าเราจอดหยุดนิ่งก็คือหมายความว่าถอนขาจากเบรกได้เลย แต่นี่ไฟเขียวเราเหยียบไปต่อได้เลยครับทำงานเหมือนกับ เป็นรถสกูตเตอร์คันหนึ่งเลยนะครับ ขับขี่ในเมืองง่ายมาก ไม่ต้องเปลี่ยนมาเปลี่ยนเกียร์ หรือเหยียบเบรกไว้ตลอดเวลา อันนี้ถือว่าช่วยในการขับค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ อ่า ทุกคนจะเห็นว่ากล้องที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างชัดมากๆเลยนะครับ แม้กระทั่งกล้องที่อัดอยู่ตอนนี้หรือจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะฮะ โอเค เราสามารถจะกดดูด้านหลังด้านข้างนะครับ ทุกด้านได้เลย หรือจะเป็นมุมกว้างก็ได้ อย่างเงี้ยฮะ ความชัดนี้ถามว่าช่วยยังไง กลางวันทุกแบรนด์ผมเชื่อว่าน่าจะใกล้เคียงกันในเรื่องของความชัดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงกลางคืนนะครับ ของ BYD ภาพจะไม่แตกนะ อ่า เขานึกว่าผมเรียกเขาอีกแล้ว <laughs> โอเค นอกนั้นสุดท้ายเลยที่ BYD ให้มานะครับ อ่า เหมือนที่ผมเรียกเขา นี่เอง
Sorry, try me again?
เรามีคำสั่งเสียง
Could you put it another way?
มานะครับ อ่า เรามีคำสั่งเสียงมาให้นะครับ ซึ่งมีตัวอย่างคำสั่งเสียงให้เราลองใช้งานอยู่ตอนนี้ประมาณ สี่ร้อย กว่าคำสั่ง แต่อาจจะยังเป็นคำสั่งเสียงภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ซึ่งอาจจะมีการอัปเดตเป็นภาษาไทยในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ โอเค แต่ว่าถามว่าช่วยเรายังไงนะครับ บางครั้งการขับเราไม่จำเป็นต้องกดปุ่มอะไรหลายๆส่วนเยอะมากนะครับ ใช้แค่คำสั่งเสียงก็พอ เช่น ถ้าเราจะเรียกเขาเราก็เรียกว่าให้ BYD นะครับ เขาก็จะได้ยินเรา แล้วเราก็บอกเลยว่า อย่างเช่น Open Sunshade
The blind is open.
อ่า ตัวม่านก็จะเปิดเนาะ แต่ตอนนี้ขับอยู่อาจจะยังไม่ได้เปิดในส่วนของตัว Sunroof นะครับ แต่ว่า Sunroof สามารถเปิดได้เป็นปกติเลยนะครับ Sunroof นี่ถ้ามีเด็กๆนะฮะ สามารถยืนตรงกลางแล้วก็โต้ลมเป็นรถกระบะได้เลยนะครับ อ่า แต่ไม่แนะนำให้ เอ่อ เปิดระบบนี้ไว้สำหรับคนที่มีเด็กๆนะ ช่วงฝนตกนะครับ เดี๋ยวเขาจำแล้วเขาจะไปสั่งงานรถแล้วก็กลายเป็นว่าเปิดน้ำเข้าอาจจะมีปัญหาได้นะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นช่วงของการเลี้ยวละ อ่า การเลี้ยวกลับรถ หลายๆท่านการเลี้ยวกลับรถเนี่ย บางครั้งเรากลับรถไปเสร็จปั๊บ เราอาจจะจำเป็นต้องไปอยู่ที่เลนซ้ายสุดนะครับ เพราะว่าเรายังทำความเร็วขึ้นได้ไม่เต็มที่เนาะ แต่คันนี้สิ่งที่เขาให้มาเลยก็คือช่วงเลี้ยวที่แคบมากๆนะครับ เราสามารถกลับมาอยู่ที่เลนขวาได้เลย และออกตัวไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ไม่มีคำว่าช้าเลยนะครับ ฉะนั้นใครเร็วกว่าไม่ได้บอกว่าไม่ปลอดภัยนะครับ แต่ว่าการออกมาได้ก่อน การไปก่อนนะอาจจะช่วยให้เราปลอดภัยได้มากขึ้นเมื่อใช้อย่างถูกต้องนะครับ โอเค สุดท้ายเลย เดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่โชว์รูมของเราแล้วนะครับ ตลอดระยะทางที่เราไปเทสกันเมื่อกี้จนณถึงเวลานี้นะครับ แบตจาก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าแบตเตอรี่หายไปเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าบอกว่าเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ อ่า ในส่วนนี้นะครับ ถ้าบอกว่าเป็นเงินประมาณเท่าไหร่เราสามารถมาคำนวณได้ครับ อย่างเช่นแบบว่าเราชาร์จ หม้อ ที โอ ยู เต็มครั้งหนึ่งจะอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาท อาจจะอยู่แค่ประมาณ สี่ถึงห้า บาทเท่านั้นเองที่เราขับเมื่อกี้เนาะ ฉะนั้นถือว่ารถคันนี้ ช่วยประหยัดแบบมากๆเลยนะครับ ทุกครั้งที่เราจอดง่ายๆเลยครับ เรากดที่ปุ่ม P เลยก็ได้ โดยที่ไม่ต้องเป็นปุ่ม N นะครับ แล้วก็อยากจะออกจากรถง่ายกว่านั้นอีกครับ กดที่ปุ่ม Start Stop เพียงแค่ครั้งเดียวทุกอย่างจบแล้วครับ เปรียบเสมือนการใช้งานมือถือเพียงแค่เครื่องเดียวเท่านั้นเอง นะครับ ถือว่าใช้งานง่ายๆเลย ถ้าแบบว่าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถทดลองขับได้ทุกที่นะครับ หาสอบถามเพื่อนๆที่ใช้งานอยู่ก็ได้ เชื่อว่าหลายๆคนค่อนข้างใช้ออกไปแล้วก็ค่อนข้างประทับใจได้เลยนะครับ โอเค